สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับพวกเราสองคนนะครับในรายการแซบนัวออนทัวร์
แซ่บนัวออน สามคนสิวะ
เอาเหรอ
เออ
ไม่คือเราต้องนี่ไงขับรถไง
ใช
อ๋อ
่ดิวขับรถอยู่
เออ เพราะว่าเรากำลังจะไป
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว
ไป on tour กันนะฮะ
อ้าว
เออเออเออนั่นแหละ
เป็นเทปแรกเนาะเป็นเทปแรกของแซบนัวที่เราจะไปสถานที่ท่องเที่ยวกัน
ใช่
ใช่ใช่
อืมในจังหวัดขอนแก่นนี่แหละ
นะฮะ อ่าแล้วก็
เรามาลุ้นกันว่าเราจะไปที่ไหนเนาะ
อ่าก็เดาให้ว่าเป็นสถานที่ไม่ใกล้ไม่ไกลเท่าไหร่
อืมขับรถมาเอง
ก็แอบไกลนิดนึง
อืม
ขับรถมาประมาณ
ไม่ถึงเออ
สามสิบนาที
เฮ้ยเร็วไปเปล่า
ใช่
เอา
เอาขับร้อยหกสิบไง
เราปลอดภัยไงเออ
<laughs> อ๋อเหรอ อืม
นะฮะเดี๋ยวรอดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันเนาะ
ดิวร้อยแปดห้า
ใช่
ครับ
โอเคติดตามกันด้วย
อืม
อ่าตอนนี้เราก็อยู่ที่
เอา หลายรอบเหรอ อยู่ด้าน
โรงแรมด้านหน้าของโรงแรมสวนเจ็ดพี่น้องนะ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
ทางเข้าแล้ว
ก็เป็น เอ่อที่พัก สวยๆเนาะสำหรับเอ่อ แฟนๆที่จะมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์นะครับจังหวัดขอนแก่นเนาะก็เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันนะครับว่าสวนเจ็ดพี่น้องเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ
อืมบรรยากาศดีสักแค่ไหนเนาะ
เพราะว่าได้ยินมาว่าแบบข้างในเขามีบรรยากาศเป็นแบบจัดสวนเป็นต้นไม้อะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่
อืมสะสมของเก่าเปล่า
นะ ใช่ใช่ใช่
มีเรือนแพอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็อาหารอร่อยอีก
ใช่ใช่อาหารก็อร่อยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยครับว่าเป็นยังไงตามเลยครับ
ครับตามมาเลยครับ
แหละ
อันนี้มาถึง <laughs> ระวังนะค่อยๆเดินมันเป็นอะไรนะชิงช้ากลางน้ำ รู้ได้ยังไงไม่ใช่เสาชิงช้าเหรอที่ใหญ่สุด มันเป็นมันเป็นชิงช้ากลางน้ำอ่าของโรงแรมนี้นะฮะ อันนี้เป็น ชิงช้าวัดใจมาก อันนี้ก็สามารถแบบว่าพักผ่อนได้เก๋ๆนะฮะ โอ้โอ ต้อง
ไม่อยากจะเชื่อเลยเนาะว่ามีแบบที่แบบเนี้ย
อืม
จริงเหรอ
เลยขอนแก่นอีกแล้ว
<laughs>
ตอนนี้เราอยู่ไหนนะ
โรงแรมสวนเจ็ดพี่น้อง
อืม
นะฮะ ก็ พาไปชมสถานที่มาแล้วเนาะสำหรับที่พักของโรงแรมก็ เรียกได้ว่ามีแบบ มีห้องหลากหลายนะ
ใช่เลือกเลือกได้หลายแบบมาก
ใช่มีทั้งแบบเป็นห้องพักส่วนตัวเป็นบ้านเป็นหลังก็มี
อืม หรือจะมากันเป็นแก๊งเนาะเป็นที่นอนแบบยาวๆห้องยาวๆใช่
อ่ามากันเป็นแก๊ง ใช่หรือว่า มาใช้สถานที่จัดกิจกรรมก็ได้นะที่นี่เพราะว่ามีมีแบบเขามาจัดค่ายจัดกิจกรรมอะไรเยอะ
อืม
นะฮะ สถานที่ก็เอื้อมหน่อยเพราะว่าขับผ่านเนี่ยอาจจะเหมือนเหมือนเหมือนจะไม่รู้ว่ามันใหญ่
อืม
แต่จริงๆเนี่ยสถานที่ข้างในเนี่ย มันใหญ่นะเออใช่ร่มรื่น
ใหญ่แล้วก็ร่มรื่นมาก
ถ้าอากาศเย็นๆเนี่ยก็สบายเลย
ใช่เหมือนตอนเนี้ย
ติดที่
<laughs>
แรงไปหน่อยตอนนี้
<laughs> แดดแรงไปหน่อยนึง
เออ
หาที่หลบแดดนิดนึง
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะฮะ ของเมนูของโรงแรมเพราะว่า
บ้างอะ
เห็นเขาบอกว่า อาหารที่เนี่ยเด็ดนะ อาหารโรงแรมของนี้เดี๋ยวเราจะไปชิมกันว่าจะเป็นยังไง โอเคปะ
ไป
ก็บรรยากาศค่อนข้างดีนะ ถ้ามันแบบว่า
ถ้ามันไม่ร้อนไง
เออถ้ามันไม่ร้อนอ่ะจริง
<laughs> เอาจริง
แต่มันก็ร่มรื่นต้นไม้เยอะ
ๆอ่าต้นไม้เยอะคือแบบ ป่าวันชัยเจ้าของของที่นี่เขาชอบปลูกต้นไม้เนาะ
อืม
สะสมของโบราณด้วย
สะสมของโบราณ เราจะเห็นรถม้า เพราะว่า
ใช่เป็น signature ของที่นี่เลย
เพราะว่า
เขาอะถิ่นฐานเดิมอ่ะอยู่ลำปาง
ครอบครัวเขาอ่ะ อ่า เป็นคนภาคเหนือนะฮะแล้วก็ได้มาอยู่ตรงนี้ก็มาสร้างเป็นโรงแรมสวนเจ็ดพี่น้องเนาะ
อืม อืม
โอเคสำหรับ แฟนๆแซบนัว
ที่อยากมาพัก
ที่อยากมาพักที่นี่นะครับ โรงแรมสวนเจ็ดพี่น้องก็ตั้งอยู่ที่ ถนนทางเข้าเขื่อนอุบลรัตน์เลยใช่ไหม
ใช
ใช่
่
อืม
เข้ามาจากถนนมิตรภาพก็ประมาณยี่สิบสี่โลเนาะ
ประมาณยี่สิบสี่กิโล
ก่อนถึงเขื่อนก็ประมาณโลนึงประมาณนี้แหละ
อืมเกือบเกือบถึงตรงทางเข้าเขื่อนพอดี
ใช่
ครับ
มองขวาไว้
อ่า
จะเจอป้ายใหญ่ๆเลย
อืม
มันอาจจะแบบว่าสังเกตยากนิดนึง แต่ว่าคือแบบ คือถ้าผ่านเฉยๆอ่ะอาจจะคิดว่าเป็นโรงแรมทั่วไป แต่ว่าจริงๆอ่ะข้างในอ่ะมีสถานที่
อืม
ให้เดินชมเป็นสวนต้นไม้ต่างๆ
ข้างในอ่ะมันจะใหญ่มาก
ใช่ใช่ใหญ่มาก
พักผ่อนหย่อนใจได้ด้วย
ใช่ มี ห้องอาหารให้ทานด้วย มีอาหารบริการด้วยนะ
อืม
ใช่
ครับ แล้วก็มีที่สำคัญก็เรื่องของห้องพักเนาะ หลากหลายรูปแบบ
ใช่
เลือกได้ตามความชอบกันเลยนะครับผม เย
เย้
ตอน้นี้เราก็อยู่ที่
เขื่อน
เขื่อน
เขื่อนอุบลรัตน์
อุบลรัตน์
Ubol Ratna
นะครับ จังหวัดขอนแก่น
อืม
ฮะก็เป็นสถานที่ที่แซบนัวออนทัวร์นะครับ พามาเที่ยวชมกัน
เป็นเทป
อ่า
เป็นเทปแรกนะครับ
แรก
ที่เรียกว่าตรงนี้แบบอากาศโอ้เย็นมาก
อากาศดีมากลมแรง
อ่า ดี
แตกต่างจากเมื่อเช้านี้และหลาย ๆ วันที่ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาที่
<laughs> ใช่ อ่า
อากาศช่างอบอ้าว
ร้อน
ใช่
เหมือนพระอาทิตย์จะโกรธอะไรเราบางอย่าง
แต่ตอนขับรถมาเนี่ย
และตอนนี้พระอาทิตย์ก็จะเริ่มโกรธเราอีกแล้ว
อ่า เริ่มโกรธเราอีกรอบแล้วนะฮะ ก็อากาศดี
อืม
ลมเย็นแล้วก็ ตอนแรกคิดว่าจะร้อนเนาะแต่ก็พอมาถึงก็โอเค
อืม อ่า
มันเป็นลมแบบ ยังไงล่ะ
ลมพายุอ่ะ
ลมเขื่อนน่ะ
ลมเขื่อนแบบมันก็เย็นๆเนาะแล้วก็แบบเป็นสถานที่พักผ่อนที่ ชาวจังหวัดขอนแก่นก็รู้จักเป็นอย่างดีแหละ
เรา ใช่
นะครับสำหรับเขื่อนอุบลรัตน์ก็
อืม
ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ
อืม
ก็เป็นใช้เป็นสถานที่กักเก็บน้ำที่ใช้ใน การเกษตรการประม่
ใช
งสาธารณูปโภคต่างๆ
ใช่
การเดินทางอืม
ในจังหวัดขอนแก่น แล้วก็ใช่ผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยนะครับเป็นสถานที่เรียกว่าเป็นสถานที่สำคัญอีกที่
ผลิตกระแสไฟฟ้าด้วย
อืม
หนึ่งของ
จังหวัดขอนแก่นเลย
จังหวัดขอนแก่นนะครับ
อ่ามันก็เป็นเขื่อนผลิตไฟฟ้าที่แรกของภาคอีสานเลยแล้วก็เป็นเขื่อนที่สอง
ครับ
เอ่อต่อจากเออ
ของประเทศไทยต่อจากเขื่อนภูมิพล
ใช่อืม
เป็นเขื่อนที่ใหญ่รองเป็นอันดับสองของประเทศค่ะ
นะฮะ อ่า
อืมข้อมูลแน่นใช่ไหม
ก็ภายในก็จะมีแบบ เขาเรียกอะไรเป็นสถานที่ที่นอกเหนือจากนอกจากบริเวณสันเขื่อนนั่นคือเราอยู่บริเวณสันเขื่อนนะครับก็เป็นแบบมาเดินชมวิวลมเย็นๆนะฮะ
<laughs> อ่า อืม
แล้วก็นอกเหนือจากบริเวณสันเขื่อนก็จะมีเอ่อมีสวน
ที่เที่ยวเยอะอยู่นะ
อ่ามีสวนแบบสวนจัดแสดงต้นไม้ต่างๆนะครับ
อืมประติมากรรมไดโนเสาร์อ่ะตรงนั้นอ่ะไปเดินมาดูแล้วเมื่อกี้
อ่า มีประติมากรรมไดโนเสาร์
มีสนามกอล์ฟ
อ่าสนามกอล์ฟสำหรับ คนที่ชอบมาตีกอล์ฟเนาะมันก็แบบเป็นสนามกอล์ฟเต็มรูปแบบเลยนะอยู่นี่สิบแปด
ใครที่ อืม อืม
สิบแปดสนาม
ใช่แล้วก็
มีวัด
อืมมีวัด
อามีวัด
พระบาทภูพานคำที่ตั้งอยู่บนภูพานคำ
ครับ อ่าก็เป็น
อยู่ทางฝั่งนู้นเห็นไหมอะ
เป็นระหว่างเลยนะเขาเรียกว่าเขื่อนนี้มัน
มันกั้น
กั้นระหว่าง
สองภูเขาก็คือภูพานคำแล้วก็ภูเก้าภูเก้าก็จะอยู่ฝั่งนู้น
อ่า อ๋อ ครับ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นจังหวัดหนองบัวลำพู
อืม
อืม
ฮะ แล้วบริเวณที่ถัดไปอีกสักหน่อยก็จะเป็นบางแสนสอง
บางแสนสอง
อ่าซึ่งเป็นที่แบบว่า
เป็นสถานที่ยอดนิยมเลยแหละสำหรับ
ใช่สำหรับ
ใช่ เวลาแบบมาพักผ่อนมากินข้าวอย่างเงี้ย
มามาทานข้าวริมสันเขื่อนเนาะ
ใช
ใช่เพราะว่ามี
่
มาแบบ
ร้านอาหารมากมายเป็นแบบแพนั่งบนน้ำอ่ะอืม
ใช่ใช่มีร้านอาหาร มีร้านอาหารเยอะแล้วก็แบบว่าอร่อยอร่อย
อืม
โดยเฉพาะพวกเมนูปลาอะไรอย่างงี้เขาก็แบบว่าเป็นแบบเลี้ยงเองเลยนะการประมงของที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
ดีมาก
คือปลาก็มั่นใจว่าสดแน่นอนนะฮะ
จับกันเห็นเห็นเลย
เออ <laughs> ไหนไปจับมาสิสักตัว
แล้วก็มีอะไรอีกอะเล่นน้ำได้อะมี
อ่า
banana boat มีเจ็ตสกีเนาะ
อ่า อืมสำหรับคนที่อยากแบบผ่อนคลาย
อ่า มา ใช่มาพักผ่อ่นกับครอบครัวกับเพื่อนๆนะฮะในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ
ใช
ใช
ก็
่
เขื่อนอุบลรัตน์ก็เป็นสถานที่สถานที่หนึ่งที่ แนะนำ
อืม
นะครับแต่เข้ามาว่าไม่ใกล้ไม่ไกลจากขอนแก่นเลย
ใช่
นะฮะ
มาโปรโมทขอนแก่นเราหน่อยเนาะอย่างแบบญาติมาอย่างเงี้ยเราก็พามาได้
ใช่ อืมถ้าไม่ใช่ญาติล่ะครับ
ก็พามาได้เหมือนกัน
นอกจากในตัวเขื่อนแล้วที่พักของที่เนี่ยก็ยังมีให้เลือกเยอะแยะเลย
<laughs> ใช่มีรีสอร์ทเยอะเลยเนาะแล้วก็มีของของเขื่อนด้วย
ใช่ค่ะ อ่า
ของในในโครงการในเขื่อนก็มีแล้วก็เป็นแบบว่าอ่า
ใช่มีร้านอาหารของเขื่อนด้วย
เป็นแบบที่พัก บริเวณข้างนอกเขื่อนข้างหน้าเขื่อนอะไรก็มี
อืม อืม
สวยๆก็มีเยอะนะฮะ
อืม
ก็ อาจจะพักข้างนอกแล้วมาเที่ยวเขื่อนข้างในอะไรอย่างนี้หรืออาจจะพักข้างในแล้วก็เที่ยวข้างในด้วย
อืม
อ่า
ก็ได้เหมือนกัน
ใช่
อ่าเอาละครับวันนี้เราก็ไป
เที่ยวเต็มอิ่มเลย
เที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์กันอย่างเต็มที่แล้วนะฮะก็
อืม ใช่ครับผม
สำหรับใครที่ฝากไว้แล้วกันเนาะ
<laughs>
อยากจะแวะเวียนมาที่เขื่อนอุบลรัตน์
อ่าหาที่เที่ยวสุดสัปดาห์นี้นะครับก็แนะนำเขื่อนอุบลรัตน์อีกที่หนึ่งเนาะ
ใช่ครับ ครับ
มาพักผ่อนกันนะครับกับเพื่อนๆกับครอบครัวนะครับ
ใช่
โอเค เดี๋ยว
สำหรับ
เทปหน้า
แซบ นัวออนทัวร์เทปหน้า
อ่า
ครับ
แบบ
เราจะไปที่ไหน
อ่า
ก็ลอง
ไปเที่ยวที่ไหนของขอนแก่น
อืมเ
อืม
อ่า
ดี๋ยวรอติดตามกัน
ครับผม
ครับวันนี้ไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย เอ้ย ต่อเต่าหายอ่ะ
ต่อต่อหาย
เขื่อนอุบลรัตน์
ขึ้นบน
ฉันเสียง